สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ช่อง Donut_KD ครับผม วันนี้วันที่ 9 กรกฎาคมนะครับ ทางเกม ROV ก็มีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะครับผม เป็นสกินของ Lauriel เนาะเป็นสกินระดับ Miracle นั่นเอง สกินใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูสกินกันเลยละกันเนาะ นี่ครับผมก็จะเป็นสกินนี้นะครับ เป็นสกินหุ่นยนต์นั่นเองนะครับผม ก็ถือว่าสวยใช้ได้เลยเนาะ มีทั้งเอฟเฟกต์สกิล เอฟเฟกต์เสียงเลยนะครับ เป็นสกินระดับ Miracle นั่นเองนะครับผม ก็เดี๋ยวไม่รอช้า เดี๋ยวเราไปดูกันในกิจกรรมก่อนเลยละกันเนาะ โอเคครับผมสำหรับกิจกรรมนี้นะครับผมก็ถ้าเราเล่นครบ 10 ครั้งเราการันตีสกิน 1 สกินเลยนะครับ เป็นสกิน Empyrean Champion ของ Max นั่นเองนะครับผมถ้าเล่นครบ 30 ครั้ง รับกรอบโปรไฟล์สุดเท่ไปเลยเนาะก็สำหรับกิจกรรมนี้นะครับในการเปิดทุกๆ 10 ช่องนะครับเราจะการันตีสกินหรือฮีโร่ที่เราเลือกนั่นเองนะครับผมเริ่มต้นที่ 3 คูปองนะครับเดี๋ยวไปดูกันในกิจกรรมเลยละกันเนาะพอเข้ามาที่หน้ากิจกรรมนะครับมันก็จะให้เราเลือกรางวัลพิเศษเพิ่มอีก 3 รางวัลนั่นเองนะครับผมก็จะแลกเป็น The Flash เนาะสกินลิลาน่านะครับผมแล้วก็สกินนี้ละกันนะครับผมเลือกไปละโอเคมันก็จะเป็นกระดานสุ่มนั่นเองเหมือนกับกิจกรรมอื่นๆเลยเนาะที่เราเล่นกันนะครับผมในการเปิดกระดานนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับถ้าเราเปิดครบ 10 ช่องเราจะได้สกิน Empyrean Champion ของ Max นั่นเองถ้าเปิด 15 ช่องได้คัมภีร์ขั้นสูงมา 10 ชิ้นเนาะ30 ช่องจะได้เป็นกรอบโปรไฟล์นั่นเองนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ผมมีอยู่ที่ประมาณ 338 คูปองผมก็จะมาเปิดให้เพื่อนๆได้ดูกันเนาะว่าในงบประมาณที่จำกัดประมาณ 300 คูปองเนี่ยเราจะได้อะไรบ้างนะครับผมก็ผมเปิดฟรีไปก่อนเนาะ2ครั้งเพราะว่าเราจะใช้เขาเรียกว่าเป็นแคปซูลหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับผมเพราะว่าอันนี้เราจะได้มาจากการเติมเงินนั่นเองเติมคูปองเนาะเปิดก่อนเลยประเดิม2ครั้งนะครับ2ครั้งแรกก็ได้ The Flash มาเลยนะครับผมก็ถือว่าดวงดีมากๆเลยได้ฮีโร่มาแล้ว1ตัวเนาะอันนี้ผมเปิดฟรีด้วยนะครับผมครั้งต่อไปผมเปิดแบบ3ช่องดีกว่านะครับอยู่ที่77คูปองนะครับผมจัดไปครับโอ้โหได้เพชรมารัวๆเลยนะครับผม25เพชร3ชิ้นเนาะตอนนี้ผมก็เปิดไปทั้งหมด5ช่องละครั้งต่อไปเปิด3ช่องต่อนะครับผม147คูปองนะครับโอ้โหได้เพชรมาอีกแล้วนะครับผมตอนนี้ผมก็เปิดไปทั้งหมด8ช่องแล้วเดี๋ยวผมลองเปิดอีก2ช่องโอ้โหอีก2ช่องคือคูปองไม่พอนะครับเดี๋ยวผมขอไปเติมก่อนนะครับผมจะเอาให้ครบ10ช่องแล้วกันเพื่อการันตี1สกินของ Max นั่นเองนะครับผมโอเคครับผมผมก็ได้เติมคูปองมาแล้วนะครับผมตอนนี้ผมก็เปิดอีก2ช่องแล้วกันเพื่อจะได้ครบ10ช่องนะครับผมโอเคจะได้การันตีสกิน Max 1สกินนะครับจัดไป158คูปองครับผม อันนี้ก็ได้มาเพชร25 แล้วก็อีโมจิเช่าเนาะ ตอนนี้ผมก็รับรางวัลเป็น skin max 1 skin แล้วนะครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ผมเปิดให้เพื่อนๆดูกัน 10 กระดานเนาะหรือ 10 ช่องนั่นเอง เพื่อเป็นแนวทางละกันเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับผม หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับในการตัดสินใจในการเปิดเนาะ ผมก็เปิดให้ดูสัก 10 ช่องละกันเนาะ ก็ได้ฮีโร่แฟตมา 1 ตัว แล้วก็ skin max ที่การันตีอีก 1 skin นะครับผม ส่วน 10 ช่องนี้ใช้กี่คูปองเดี๋ยวผมจะมาสรุปแล้วก็คอมเมนต์ไว้ให้เพื่อนๆได้ดูกันเนาะ โอเคครับผมสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับคลิปของผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับผม สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามผมก็ฝากกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปอะไรใหม่ๆเนาะ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ